กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับกระชายขาวตาบีจีฝนตกเห็นไหมวันนั้นอากาศร้อนเปรี้ยงเลยแล้วมาตอนอีกไม่กี่ชั่วโมงฝนตกเลย
ครับ อืม
เมื่อวานเดินเดินอยู่กับกลุ่มนักข่าวฝนตกเทลงมานี่แหละถ้าไม่ได้กระชายขาวตาบีจีช่วยไว้นะคุณผู้ชมบัดนี้ก็คงเป็นหวัดนอนป่วยไม่ได้มาทำกันจริงๆจะลาแล้วนะเพราะไม่ไหวจริงๆเพราะว่า
ป่วยแน่ อืม
โดนฝนเข้าไปแบบหนักมากคุณผู้ชมนะคะวันนี้นะคะนอกจากมันจะช่วยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพแล้วมันจะมีสารสกัดอีกหนึ่งตัวก็คือมะขามป้อมนะคะซึ่งมีวิตามินซีสูงเราทราบกันดีว่าช่วยบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านหรือซื้อพกติดตัวไว้เลยสำหรับกระชายขาวตาบีจีราคาไม่แพงค่ะ
ครับ ครับวันนี้เลยนะครับ1กระปุกมี30แคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละ290 บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าจะซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อ5กระปุกราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 เท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับ 0957184624 หรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
มา
มาในช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับไปดูชาวเน็ตถล่ม IG แม่หมูครับสงสารใบเฟิร์นอย่าทำแบบนี้กับเธอนะฮะ
ค่ะ
ก็ยังคงเป็นประเด็นที่จับตาของบรรดาชาวเน็ตนะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวความรักของคู่พระนางอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและก็หวานใจอย่างนายณภัทรครับประเด็นที่เรื่องแม่หมูพิมพ์ผกาเนี่ยคุณผู้ชมได้ unfollow IG ของทั้งสองคนไปและคนรอบข้างของใบเฟิร์นก็ทำหลายคนตกอกตกใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบหรือเปล่า
ค่ะ
กับคู่นี้ที่คบหากันอยู่นะฮะระหว่างเฟิร์นกับทางด้านของนายเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับดูเหมือนว่างานนี้ชาวเน็ตจะแบ่งฝั่งกันซะแล้วครับแล้วก็รูปล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่หมูก็มีชาวเน็ตได้เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าไม่ไหวอย่าฝืนบอกให้ลูกปล่อยใบไปเถอะนะให้ใบได้ไปเจอคนอื่นเถอะกับนายคงไม่ใช่เนื้อคู่กันนะฮะและขณะนั้นก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าตอนนี้เราไม่อยากเห็นใบเฟิร์นอยู่กับนายณภัทรเลย
ค่ะ ทำไมอ่ะ
กลัวว่าข่าวจะโยงว่าปล่อยแม่ไว้คนเดียวอีกเห็น ใบเฟิร์นลงรูปเนี่ยลงคลิปก็กลัวว่าจะไปกับนายณภัทรกลัวดราม่าไปหมดเลยตอนนี้
ค่ะ
อยากให้ใบเนี่ยกลับไปโสดหรือว่าไปกับคนอื่นแล้ว
ใบเฟิร์นหรือใบเตย
ใบเฟิร์น
<laughs> ไม่ใช่ใบเตยนะ
ไม่ใช่นะ
เรียกใบใบนี่กูนึกว่าใบเตยตลอดนะ
คราวนี้ก็บอกว่ากับนายณภัทรควรเป็นแค่เพื่อนก็ดีอยู่แล้วและแม่หมูก็ตัดอนาคตนายเลยก็ได้นะคะไม่ต้องให้นายมีครอบครัวไม่ต้องให้นายใช้ชีวิตหรอกค่ะให้นายอยู่กับแม่หมูเนี่ยกินนมแม่จนแก่เลยก็ได้ค่ะแม่จะได้ไม่เหงาไม่ต้องไปให้นายเนี่ยพบเจอใครเลย
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็ดีกั นโอ้ยน้องนายหล่อจังรูปนี้เดี๋ยวก็ดีกันค่ะ อย่าไปคิดมากแต่คิดแทนเขากับลูกคนเราโตมามันก็ต้องมีคู่ครอง อย่าไปคิดว่าอุ้ยทิ้งแม่มันแค่มื้อเดียวเดี๋ยวเขาก็ไปกินด้วยกัน3คนนั่นแหละ แม่ลูกชายลูกสาวถ้าใบเฟิร์นไม่ไปเดี๋ยวก็ปล่อยกูไปก็ได้เดี๋ยวกูไปกินแทนได้
โอ้โห
นะคะแต่กูขำมากงานสตาร์ปาร์ตี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่หมูพิมพ์ผกามา
อืม
แล้วก็แกมาแล้วก็มารับรางวัลใบเฟิร์นก็มานะวันนั้นน่ะใบเฟิร์นก็มาน้องนายก็มาหมดเลยสตาร์ปาร์ตี้ทีวีพูล
ครับ อืมอืม
แล้วก็เสร็จปั๊บก็เจอเพื่อนกู ปิงปองสแกวัน
อืม
แล้วพี่หมูทักว่าไงรู้ไหม
อืม
ไหว้พี่ไหว้ป้าเขาแล้วลูก
อืม
เนี่ยเพื่อนแม่
อืม
<laughs> อีปองทำหน้าไงรู้ไหม
เออ <laughs>
เพื่อนแม่
เออ
เพื่อนแม่คือป้า
ป้า
<laughs> อีปองทำหน้าไงอ๋อเพื่อนแม่เลยเหรอ
<laughs> อ่ะเลยไม่จริง
มึงเขาชอบแอปเด็ก
เออ
มึง
ใครแอปนิก
อีปองมันชอบแอปเด็ก
อ๋อ ไม่ใช่หมายถึงว่าแม่หมูเขาพูดถูกไหมล่ะ
แม่หมูพูดถูกแต่อีปองเขารับไม่ได้ไง
เออ อ๋อตกใจ
เพื่อนแม่
ตะเตือนใจมันตะเตือนใจ
เพื่อนแม่เลยเหรอ <laughs> ทำงานมูลนิธินะ
เออ
อยากให้อีปองมาหาไหม
ทำไมอ่ะ
โทรไปหามูลนิธิสิ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ไม่เอาไม่ต้องมา
ทำไมก็เก็บศพเก่ง
แล้วจะให้มาหาเราทำไมอ่ะ
เก็บมึงไง
<laughs> ยังไม่ตาย
นะคะ
เออ เนี่ย
ค่ะต่อค่ะ
อ่ะไปดูพิมรี่พายบ้างดีกว่าครับร้องไห้ถูกแช่งแรงขอให้ไม่ตายดีนั่นเองนะฮะสำหรับข่าวดราม่าน้ำปลาร้านะกรณีนะฮะเจ๊กบแล้วก็เจ๊ต่ายนะครับเจ้าของโรงงานปลาร้าออกมาแฉยับเลยโดนพิมรี่พายเทออเดอร์ปลาร้าเป็นล้านขวด
ค่ะ
สั่งแล้วก็ไม่เอาติดต่อไม่ได้ส่งผลให้เจ้าของโรงงานทั้งสองโรงงานเป็นหนี้ท่วมหัวเลยตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ไหนจะค่าวัตถุดิบไหนจะไปกู้เงินมาลงทุนเพื่อขยายกิจการทั้งยังนะครับมีพิมรี่พายสวมนะฉลากปลาร้าซึ่งผลิตร่วมกับทางด้านของโรงงานของตนแต่กลับนำสลากดังกล่าวไปสวมให้เป็นนะฮะปลาร้าเจ้าอื่นแล้วก็ส่งขายต่างประเทศ2ล้านขวดนะครับขณะที่พิมรี่พายเองเนี่ยก็ยังคงออกมาไลฟ์ขายของตามปกตินะฮะซึ่งช่วงหนึ่งของไลฟ์การขายของเนี่ยเจ้าตัวก็ร้องไห้น้อยใจที่โดนชาวเน็ตด่าแรงที่เลิ่กลั่กเพราะว่าทนายเนี่ยไม่ให้พูดทุกครั้งที่มีดราม่าก็ไม่เคยกลัวไม่เคยหวั่นเลยเพราะตนเนี่ยไม่ผิดช่วงนี้เจอคำพูดแรงมากเลยเช่นกูขอให้มึงไม่ตายดีอีเลวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งงานนี้นะครับในใจตนก็น้อยใจอยู่แล้วเพราะไม่อยากจะมีปัญหานะครับอยากจะทำงานอยากจะใช้ชีวิตปกติอยากจะขายของ
ค่ะ ค่ะ
น้อยใจโชคชะตาตัวเองก็พูดได้แค่นี้เขาเห็นว่าคนเป็นห่วงความรู้สึกมันเป็นแบบนี้นะฮะณตอนนี้เฉยๆแต่เรื่องของดราม่าที่เป็นอยู่เนี่ยเพื่อนๆก็รอดูแล้วกันอย่าเพิ่งลืมรอดูตอนจบลูกค้าก็อยากจะได้ราคาถูกลูกน้องก็ต้องมีงานทำตัวเองก็แพ้ไม่ได้เพราะว่ามีคนรอเหยียบอยู่นั่นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
ซึ่งตอนนี้คุณพิมรี่พายไม่ได้พูดอะไรเลยคนก็ไปจี้ถามในไลฟ์สดที่เขาขายของเขาก็บอกว่า
มันเป็นประเด็นสังคมไง
คราวนี้เขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ยบอกว่าให้อดใจรอสักครู่เพราะตอนนี้หลักฐานมันมีหมดแล้วเดี๋ยวไปเอาว่ากันด้วยหลักฐาน
มันเป็นประเด็นสังคมสังคมเขาก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติแต่พิมรี่พายเขาก็มีแฟนคลับของเขา
อืม อืม
ส่วนพี่สองคนนั้นก็น่าสงสาร
อืม
ก็เดี๋ยวเขาไปว่ากันในชั้นศาลนะคะ
อืม
รายละเอียดอย่างที่พี่เต๋าบอกออกรายการทีวีเนี่ยมันพูดกันคนละคำ
อืม
นะคะแล้วก็เราไม่รู้ว่า 100% เนี่ยพูดมาให้เราฟังในกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ
อ่า อะไรตกใจอะไร
<laughs> เมื่อกี้มันแบ็คไง
อ๋อ
แล้วก็
จะมา
ถ้ามันยังไงก็เดี๋ยวว่าในชั้นศาลดีกว่าไม่อยากตัดสินใครก่อนนะคะ
อึ้ง เนาะว่ากันด้วยหลักฐานดีกว่าตอนจบมันเดี๋ยวมันได้รู้กันอยู่แล้ว
นะคะ เราอย่าเพิ่ งไป cheer up อะไรเยอะแยะมากมายตามที่ใจเราฟังได้แต่ว่าเราก็ต้องมีสติคิดวิเคราะห์แยกแยะเพราะว่าสุดท้ายมันจบที่ชั้นศาลแน่นอนเรื่องนี้ค่ะนะคะจะไกล่เกลี่ยหรือว่าจะต้องฟ้องจนถึงฎีกาก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าเราไปรอบทสรุปทีเดียวดีกว่า
เออ ฟังไป อืม เออ
ทุกคนมันก็มีคำตอบในใจอยู่แล้วมันของพวกนี้มันวัดกันที่หลักฐานนะคะหลักฐานเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ยังไม่อยากแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เลยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมองที่หลักฐานหมดนะเวลาขึ้นศาล
ครับ อืม ครับ อืม
ศาลท่านก็จะชี้ให้เห็นว่าคุณถูกหรือคุณผิดค่ะ
อืมโอเคนะครับ
นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะกระชายขาวตาบีจีนะคะช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลนะคะหลายคนบอกว่ากินกระชายขาวได้ไหมกินดีเลยค่ะเพราะว่ามีสารสกัดจากวิตามินซีที่สูงมากๆจากมะขามป้อมนะคะบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจ
ครับวันีนี้มาพร้อมโปรโมชั่นเลย1กระปุก30แคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละ290บาทแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยครับซื้อ5กระปุกราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นจ้ะสนใจโทรได้เลยนะครับเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ0957184624หรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ